สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกๆ ท่านของช่องพี่ Wanapa Danmark ตอนนี้พี่มาถึงบ้านแล้วนะคะ โดยที่ญาติไม่รู้เรื่องเลยนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ เป็นไง เอากระเป๋าไป สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
มาอยู่
ออมแอม Channel
ทำไมมาอย่างนี้ เรามาเมื่อกี้เนี่ย
รถเมื่อกี้นี่ แท็กซี่
ทำไมเดินมาไกลแท้
คือเห็นวะ
ฮะ
คือเห็น
ก็ตัวก็เห็นนะวันว่า เอ้า อะไรเดินมาอย่างนั้น ลากกระเป๋าสองอัน นึกว่าใครที่ไหนมา ไอรีน่าก็รู้ใช่ไหม
รู้
โอ้ย รู้วันไหน ไอรีน่ารู้
รู้แล้ว รู้ตั้งแต่เริ่มแรกแล้ว
แต่เขาไม่พูดอะไรเลย
เออ โอเค ออมแอม Channel สบายดีไหม ออมแอม Channel เอาถ่ายกันเองแล้วพี่น้องเอ้ย
เองแล้วนะคะ วันนี้
นี่ นะคะ มาเจอบ้าน มาเจอบ้านเจ้าของ ถูกยึดบ้าน ถูกยึดบ้านค่ะทุกคน มีแต่ชื่อที่ดิน แต่ว่าถูกออมแอมยึดบ้านหมดแล้ว ถูกญาติยึดบ้านหมดแล้วพี่น้องเอ๋ย
นี่นะคะ อยู่ดีๆ นะก็โผล่มานะคะ
นี่ค่ะ ทุกคนเซอร์ไพรส์มากค่ะ มาไม่ให้ใครรู้เลยค่ะ ว่ามาบ้านค่ะ FC นี่ค่ะ บ้านพี่ถูกยึดค่ะทุกคน ไม่ บ้านพี่ถูกยึดค่ะ มีแต่ญาติมายึดบ้านพี่แล้ว ไม่มีบ้านอยู่แล้ว ต้องสร้างกระท่อมอยู่ ไม่มา มาเซอร์ไพรส์ออมแอม Channel โอเคค่ะ FC คลิปนี้พี่ขอจบแค่นี้นะคะ ทุกคนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะ คลิปนี้ขอจบแค่นี้นะคะคุณ บาย